ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน เพื่อเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ครั้งที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวสุนิสาสติมั่น เกิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ โรงเรียนบ้านนางาม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการแต่งตั้งเป็นครูคศหนึ่ง โดยผ่านการพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้วยการประเมินทั้ง แปด ครั้ง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนบ้านโปร่งใหญ่ จังหวัดปราจีนบุรี จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก จากโรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคม จังหวัดจันทบุรี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตรบัณฑิต เอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สอง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สาม งานการเงินและระบบบัญชี สี่ งานทุนการศึกษา ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และนำไปจัดทำรายวิชา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดและผลการเรียนรู้ มีการปรับประยุกต์หลักสูตรรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษา ตัวผู้เรียน และผู้เรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้ในชีวิตจริง การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และเหมาะสมกับผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ และสามารถนำไปใช้ได้จริง การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นสำคัญ และรายงานการวิเคราะห์ผู้เรียนในรูปแบบ เอส ดี คิว เพื่อเป็นข้อมูลในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และธรรมชาติของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สร้างสรรค์ สอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน มีการจัดทำบันทึกหลังสอนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์ และนำผลมาประยุกต์ มาพัฒนาแผนให้มีคุณภาพสูงขึ้น กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นการปฏิบัติ มีความหลากหลาย ใช้สื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยีในการวัดและประเมินผล ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ คุณภาพผู้เรียน คุณภาพผู้เรียน นอกจากจะเกี่ยวข้องกับตัวผู้เรียนแล้ว กระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู ก็นับว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ซึ่งข้าพเจ้าใช้แนวในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียน ตามหลักการพัฒนา Active Learning มาใช้ในการสอนนักเรียน ซึ่งจากการประเมินผล ความสามารถในการอ่าน การเขียน และการกล้าแสดงออก เป็นไปในทางพัฒนาที่ดีขึ้น การสร้างและการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการเลือก คัดสรร สร้าง และพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และวัตถุประสงค์ และยังเป็นหนึ่งในสมาชิกการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในการนำสื่อ นวัตกรรม เผยแพร่ต่อสาธารณะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้เลือกใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ใช้กระบวนการวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพปัญหา การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ จัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเรียนอย่างปลอดภัยและมีความสุข การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ในฐานะครูที่ปรึกษา ข้าพเจ้าได้รวบรวมข้อมูล มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดทำสารสนเทศของผู้เรียน ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีโครงการและจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อใช้ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สามารถส่งเสริมป้องกัน และแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชาอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับสภาพการทำงาน ความต้องการจำเป็น และตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานต้นสังกัด การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี และนำองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรม และสร้างเครือข่ายในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สรุปชั่วโมงการปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั่วโมงสอนตามตารางสอน จำนวน หกร้อยเก้าสิบเจ็ด ชั่วโมง ชั่วโมงงานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมง สิบ นาที ชั่วโมงการมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง ชั่วโมงงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน ห้าสิบแปด ชั่วโมง รวมชั่วโมงการปฏิบัติงาน จำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ชั่วโมง สิบ นาที ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี